อ่ะทีนี้
เรา ไปกันที่
สุรินทร์
สุรินทร์ครับ
ครับ
ชาวบ้าน กว่า600คนครับ รวมตัวกันเพื่อที่จะ ออกมาคัดค้านและสนับสนุนส่วนหนึ่งนะครับที่คัดค้าน ส่วนใหญ่จะสนับสนุนในการสร้างโรงงานกำจัดขยะระบบเปิด ซึ่ง การเข้าร่วมครั้งนี้รับฟังผลดีและผลเสียของการบริหารจัดการขยะ แปรรูปแบบเป็นพลังงานไฟฟ้าเปิด เนื่องจากที่ผ่านมาขยะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกในจังหวัดสุรินทร์มาโดยตลอด โดยชาวบ้านส่วนใหญ่เห็นด้วยว่าจะมีการจัดการขยะ แบบแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าระบบเปิด
เป็นระบบปิดครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นการ
ระบบ
ที่หอประชุมนะฮะมหาวิทยาลัยอาชีวะนะฮะสังขะนั่นเองอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องขอบอกว่าเคยมีข่าวที่กลุ่มชาวบ้านเนี่ยที่มีบ่อขยะเนี่ยเขามาประท้วงว่าขยะนี้ส่งกลิ่นเหม็นขยะ 2-3 อำเภอนี่มาทิ้งอยู่ที่นี่ที่เดียวทีเนี้ยในส่วนของเทศบาลตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเองอ่ะเขาเลยหาแนวทางในการที่ทางออกเพื่อแก้วิธีในการกำจัดขยะในพื้นที่แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะฮะซึ่งในส่วนของนายกนะฮะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสังขะนี่แหละนะฮะท่านก็นางนงรักพดุงสุขเนี่ย ขออภัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสังขะนี่เองนะฮะท่านก็ได้ออกมาพูดนะฮะนางกิ่งการบัวไพฑูรย์นะฮะนายกเทศมนตรีสังขะนี่เองเนี่ยท่านก็หาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยท่านก็นำโครงการในเรื่องของการบ่อขยะระบบปิดเนี่ยซึ่งบ่อขยะระบบปิดเนี่ยมันจะสามารถทำไฟฟ้าได้ด้วยซึ่งจะนำขยะที่มีปัญหาของชาวบ้านเนี่ย มาเป็นพลังงานนะฮะแล้วก็แจกจ่ายให้ชาวบ้านแล้วชาวบ้านเนี่ยก็จะได้ใช้พลังงานที่สะอาดแล้วก็ระบบปิดแบบนี้เองมันไม่ส่งผลมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับแต่ชาวบ้านส่วนมากเองก็เห็นด้วยกับโครงการนี้นะเพราะว่าได้ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดขอนแก่นแล้วแต่มีบางกลุ่มนะอย่างเช่นพี่ผู้หญิงคนนี้ที่กำลังพูดเนี่ยฮะก็เป็นตัวแทนของชาวบ้านนะฮะหมู่ที่5บ้านโพนทรายเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่าการที่มาสร้างบ่อขยะโรงไฟฟ้าเนี่ยมาสร้างที่หมู่บ้านเขาเขาเลยไม่เห็นด้วยเพราะว่าถ้าเกิดมาสร้างที่หมู่บ้านเขาเนี่ยหมู่บ้านเขาเองอาจจะได้รับผลกระทบในสภาพแวดล้อมเองเขาบอกถ้าจะสร้างจริงๆทำไมไม่ไปสร้างที่บ่อขยะที่เดิม ซึ่งทางนายกเทศบาลตำบลสังขะเองเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคสร้างที่ใหม่นี่แหละแต่ส่วนที่เดิมเองเนี่ยถ้าหลังจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำขยะจากที่เดิมมาร่อนแล้วเข้าสู่โรงไฟฟ้าระบบปิดซึ่งระบบปิดเนี่ยมันจะปลอดภัยและไม่สร้างมลพิษนั่นเองครับนี่ความคืบหน้าในการสร้างบ่อขยะระบบปิดนะฮะโรงไฟฟ้าระบบปิดที่มีปัญหาในเรื่องขยะที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับอ่ะต่อไปด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ